สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการดูแลปัญหาสุขภาพของทารกแรกเกิดนะคะ หลายๆท่านนะคะอาจจะเคยประสบปัญหาว่าการมีลูกครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องดูแลลูกน้อยของเราอย่างไรบ้างนะคะ อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการแหวะนมนะคะ อาการร้องกวนเป็นชั่วโมงเลย หรือว่ามีผื่นหรือว่ามีอาการอักเสบของผิวหนังเกิดขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาสุขภาพและก็วิธีการดูแลค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ปัญหาแรกนะคะ ปัญหาที่เราพบบ่อยคืออาการแหวะนมค่ะ หลายๆท่านนะคะที่ให้ลูกน้อยของเรานะคะ ทานนมเสร็จแล้ว จะเจอปัญหาในเรื่องของการแหวะนมหรือว่าการสำรอกนมนะคะ สาเหตุเกิดจากกระเพาะอาหารของเด็กนะคะ หูรูดของกระเพาะอาหารเนี่ยยังทำงานได้ไม่แข็งแรงค่ะ ก็จะทำให้มีการไหลย้อนของนมขึ้นมานะคะ วิธีการแก้ไข หลังจากที่เราให้นมลูกเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจับศีรษะของลูกนะคะ สูงขึ้นประมาณ 30 องศาขณะที่นอนนะคะ แล้วก็จับเรือทุกครั้งหลังการให้นมประมาณ 10-15 นาทีค่ะ หลังจากนี้นะคะ เวลาที่เราให้นมแล้วนะคะ ไม่ควรให้นมครั้งละปริมาณมากเกินไปค่ะ ควรจะแบ่งเป็นมื้อย่อยๆนะคะ แต่บ่อยครั้งนะคะ ซึ่งอาการแหวะนมเนี่ยจะดีขึ้นใน 1 ขวบปีแรกค่ะ แต่ถ้าลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีอาการอาเจียนพุ่ง มีอาการอาเจียนเป็นน้ำดีหรือว่าเป็นเลือดนะคะ น้ำหนักไม่ขึ้นเนี่ยควรรีบพาไปพบแพทย์ค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นอาการที่ผิดปกตินะคะ อันที่2 อาการร้องโคลิกค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เด็กทารกของเรานะคะ จะมีลักษณะของการร้องที่เป็นช่วงๆนะคะ คือร้องต่อเนื่องประมาณ 2-3 ชั่วโมง มักจะเริ่มเป็นเมื่ออายุประมาณ 2-4 สัปดาห์ค่ะ แล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หลังจากอายุประมาณ 3 เดือนเป็นต้นไปนะคะ โดยอาการร้องและลูกเรานะคะ ยังสามารถทานนมได้ดี น้ำหนักขึ้นปกตินะคะ ให้ใช้วิธีการดูแลโดยการอุ้มปลอบโยนค่ะ อุ้มเบาๆ อาจจะนั่งเก้าอี้รถเข็นนะคะ หรือถ้าน้องมีอาการท้องอืดก็สามารถใช้ยาขับลมหรือว่ายาระบายนะคะ ช่วยในการ ลดอาการท้องอืดของน้องได้ค่ะ แต่ต้องเป็นยาที่อยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะคะ อันที่3นะคะ ผื่นชนิดต่างๆ จะเห็นได้ว่าในเด็กนะคะ สามารถมีผื่นเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ผื่นที่เราพบบ่อยมีอะไรบ้าง ผื่นชนิดแรกนะคะ เรียกว่าผดร้อนนะคะ เกิดจากการอุดตันของต่อมเหงื่อค่ะ เราจะเห็นว่าเป็นตุ่มใสๆนะคะ บริเวณใบหน้าคอนะคะ ข้อพับต่างๆ ซึ่งผื่นเหล่านี้นะคะ จะหายไปเองค่ะ วิธีการดูแลนะคะ ก็คืออยู่ให้ ดูแลให้เด็กนะคะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ ไม่ห่อตัวเยอะเกินไป แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่บางเบาโปร่งสบายระบายอากาศได้ดีค่ะ อาการจะค่อยๆดีขึ้นและหายไปเองนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาเลยค่ะ มาดูอันที่2นะคะ ผื่นผ้าอ้อมค่ะ ผื่นผ้าอ้อมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณอวัยวะเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้นท้องน้อยนะคะ เกิดจากการเปียกชื้นค่ะ วิธีการดูแลก็คือเราหากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนให้ลูกนะคะ อย่างน้อยก็คือทุก4ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ ก่อนและหลังการเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ซับให้แห้งนะคะ ก็จะช่วยลดอาการผื่นผ้าอ้อมได้ หรือถ้าใช้เป็นผ้าอ้อมธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ หากจะใช้เนี่ยควรใช้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กโดยเฉพาะค่ะ ก็จะลดอาการผื่นผ้าอ้อมได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ อีกอันนึงก็คือเราจะพบว่ามีการอักเสบของต่อมไขมันนะคะ มีตุ่มสะเก็ดเกิดขึ้นนะคะ บริเวณผิวหนังส่วนใหญ่จะพบบริเวณใบหน้านะคะ ศีรษะ คิ้ว หูนะคะ เจอได้ตั้งแต่เดือนแรกหลังคลอดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ ประมาณ 3 เดือนค่ะ ผื่นเหล่านี้ก็จะหายไปเองนะคะ มาดูปัญหาที่เราพบนะคะ อีกอันนึงก็คือ ท่อน้ำตาตันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็จะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมลูกน้ำตาไหลบ่อยนะคะ หรือว่า มีน้ำตาไหลค้างอยู่ตลอดเวลาเลย สาเหตุเนี่ยเกิดจากการที่มีเยื่อบางๆค่ะ ไปปิดกั้นทางเดินน้ำตานะคะ ที่จะไหลเข้าสู่โพรงจมูกค่ะ ทำให้เนี่ยน้ำตาที่ค้างอยู่ไม่สามารถไหลลงไปได้นะคะ โดยทั่วไปนะคะ ท่อน้ำตาที่มันอุดตันเนี่ยสามารถเปิดเองนะคะ ใน1ขวบปีแรก วิธีการดูแลก็คือให้ใช้นิ้วก้อยนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกดบริเวณหัวตาข้างจมูกเบาๆนะคะ ก็จะช่วยเปิดท่อน้ำตาได้ แต่ถ้าน้องมีภาวะแทรกซ้อนร่วมด้วย เช่น มีขี้ตา มีอาการตาแดงอักเสบนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องพาไปพบแพทย์แล้วค่ะ มาดูปัญหาที่ 5 ที่เราพบบ่อยนะคะ ก็คือสะดือแดงอักเสบค่ะคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่คลอดน้องนะคะ เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยน้องยังมีสะดือนะคะที่ยังไม่หลุดนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสะดือจะหลุดเมื่ออายุประมาณ 2-4 สัปดาห์ค่ะ วิธีการดูแลนะคะง่ายมากเลยนะคะ หลังอาบน้ำทำความสะอาดเช้าเย็นนะคะ โดยใช้ 70% แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดนะคะ บริเวณตั้งแต่ ขั้วของสะดือและโคนของสะดือนะคะ ที่ชิดกับผิวหนังนะคะ ให้สะอาดนะคะ ดูแลไม่ให้มีปัสสาวะหรือว่าอุจจาระเนี่ยไปเปื้อนบริเวณสะดือนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ แต่ถ้ามีอาการอักเสบบวมแดงนะคะ อันนี้แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าอาจจะเจอการติดเชื้อได้ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ปัญหาที่เราพบบ่อยก็คือแผลจากการฉีดวัคซีนค่ะ ที่ชื่อว่าแผล BCG นะคะ ซึ่งในทารกแรกเกิดนะคะ จะมีการฉีดวัคซีนป้องกันนะคะ ที่บริเวณหัวไหล่นะคะ เป็นวัคซีนป้องกันโรควัณโรคค่ะ ซึ่งการฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะ หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณสัก 1 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มมีตุ่มหนองเกิดขึ้น ตุ่มหนองชนิดนี้นะคะ สามารถหายไปเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ห้ามนำแอลกอฮอล์เช็ดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ วัคซีนตัวนี้นะคะ หมดประสิทธิภาพนะคะ วิธีการดูแลง่ายมากเลยนะคะ ก็คือให้ใช้น้ำต้มสุกสะอาดที่เย็นแล้วนะคะ เช็ดทำความสะอาดนะคะ จากนั้นเนี่ยแผลก็จะค่อยๆแห้งและตกสะเก็ดไปเองนั่นเองค่ะ แต่ถ้าตุ่มหนองนะคะ มีอาการบวมแดงอักเสบมากขึ้นร่วมกับต่อมน้ำเหลืองนะคะ บริเวณใต้รักแร้ของลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโตขึ้น อันนี้อาจารย์แนะนำให้พาไปพบแพทย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยน่าจะได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลปัญหาสุขภาพของทารกแรกเกิดไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้รายการเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าสอบถามเราได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงนะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์นิตยาและทีมงานนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมเรามาโดยตลอด และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ